คืนนี้จะถอดหัวใจออกมาปราศรัย จะพูดในฐานะไพร่คุยกับไพร่ด้วยกันเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย นี่คือการต่อสู้ระหว่างชนชั้นในประเทศไทย นี่คือการต่อสู้ระหว่างประชาชนซึ่งเป็นชนชั้นล่าง กับชนชั้นสูงซึ่งหมายถึงฝูงอำมาตยาธิปไตย นี่คือการต่อสู้ในสงครามชนชั้นที่เกิดขึ้นยาวนานมาตั้งแต่ปี 2475 เมื่อใดก็ตามที่คนจน เมื่อใดก็ตามที่ชาวบ้านโตขึ้นและยืนบนลำแข้งตัวเองได้ คนพวกนั้นเขาจะรู้สึกว่าเขาสูญเสียสถานะ พี่น้องครับ เขาอยากให้เราจน เขาอยากให้เราต่ำต้อย ประเทศไทยตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองเป็นประชาธิปไตยเมื่อปี 2475 เราอยู่ในสงครามชนชั้นมาตลอด ผลผลิตของชนชั้นล่างถูกทำลาย แล้วก็ต้องจากไปอย่างเจ็บปวดคนแล้วคนเล่าจากขบวนการอำมาตยาธิปไตย พี่น้องครับ ในสงครามระหว่างชนชั้น ทันทีที่มีใครลุกขึ้นและแสดงตัวว่าจะทำให้ชนชั้นล่าง สามัญชนในประเทศไทยเติบโตขึ้นมา คนพวกนั้นก็จะถูกทำลาย เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงสูญเสียผลผลิตชั้นดีที่เกิดขึ้นจากชนชั้นล่างมากมาย เราสูญเสียด็อกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ เราสูญเสียด็อกเตอร์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ เพราะคนเหล่านี้เป็นผลผลิตจากชนชั้นล่าง ที่มีความรู้มีความสามารถ แล้วต้องการนำพาเพื่อนร่วมชาติให้เติบโตขึ้นมา พวกเขาจึงถูกทำลายอย่างโหดเหี้ยม ต้องไปตายยังต่างประเทศ ตายโดยไร้ความผิด ตายเพราะถูกกล่าวหาว่าผิดมหันต์ ทั้งๆ ที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ อย่าว่าแต่เป็นผู้บริหารบ้านเมืองที่มีศักยภาพ จะพัฒนาชีวิตชนชั้นล่างให้เติบโตขึ้นได้เลยครับ คนที่มีความคิด แล้วอยากจะสื่อสารความคิดตัวเอง ให้ไปสะกิดความคิดของเพื่อนร่วมชาติ ให้เติบโต ให้มั่นใจในสิทธิเสรีภาพ ให้กล้าแกร่งตามแนวทางประชาธิปไตย คนพวกนั้นก็ถูกทำลายมานับคนไม่ถ้วน ในวงการนักคิดประเทศไทย เราจึงสูญเสียผลผลิตของชนชั้นล่าง ที่เป็นเสรีชนนักคิดมากมาย เราสูญเสียศรีบูรพา เราสูญเสียเปรื่องวรรณศรี เราสูญเสียอัสนีพลจันทร์ เราสูญเสียจิตรภูมิศักดิ์ เราสูญเสียคนพวกนี้ เพียงเพราะเขาคิดที่จะให้คนชั้นล่างเติบโตขึ้นมา แล้วก็ยืนอย่างสง่างามในผืนแผ่นดินเกิดของตัวเอง นี่คือความอัปยศของคนไทยของสังคมไทยตลอด 78 ปีที่ผ่านมา นี่คือสงครามระหว่างชนชั้นที่ชนชั้นล่างถูกกระทำแล้วก็ถูกเข่นฆ่าทำลายรายแล้วรายเล่า พี่น้องครับวันที่ปรีดีพนมยงค์ถูกปลิดลงจากทางฝัน วันที่ปัญญาชน นักสู้นักปฏิวัติอย่างจิตรภูมิศักดิ์ ถูกกลุ่มรุมยิงตายเยี่ยงเหยื่ออันโอชะ ก็เพียงเพราะเขาเหล่านั้น เป็นผู้ที่มาก่อนการ เขาเกิดแล้วก็เติบโตทางความคิดทางความสามารถก่อนที่เพื่อนร่วมชาติทั้งหลายจะเติบโตได้เท่าทันเพราะฉะนั้นในวันที่คนเหล่านี้ถูกเด็ดลงมาทีละคนทีละคนทีละคน อนิจจาผลผลิตของชนชั้นล่างเหล่านี้ ร่วงหล่นจากเส้นทางฝันของตัวเองโดยไม่มีเพื่อนร่วมชาติคอยโอบอุ้มแล้วก็คอยป้องกันเพราะเพื่อนร่วมชาติอย่างเราเราท่านท่านโตไม่ทันพวกเขาวันที่ดร.ปรีดีพนมยงค์เดินนำหน้าไปแล้วก็กวักมือคนไทยให้เดินตามมา คนไทยจำนวนมาก มองดร.ปรีดีด้วยความสงสัยว่าจะพาเราไปไหน จะกวักมือชวนเราไปที่ใด กว่าคนไทยจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่ปรีดีพนมยงค์กวักมือเรียกเราสิ่งที่ปรีดีพนมยงค์พยายามจะทำให้เราคือการทำเพื่อชนชั้นล่างเช่นเราเช่นเดียวกับที่ตัวเขาเป็น เขาก็ตายไปเสียแล้ว ดร.ป๋วย อึ้งภากรณ์ก็เช่นเดียวกันนักคิดนักเขียนนักสู้มากมายก็จากไปด้วยลักษณะนี้แต่วันนี้พศนี้ต่างกัน วันนี้พศนี้ โลกไร้พรมแดน คนไทยมีช่องทางในการบริโภคข้อมูลข่าวสารเราเปิดอินเทอร์เน็ตฟังวิทยุชุมชนดู People Channel เรามีความรู้สึกแล้วก็เห็นตรงกันว่าความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือเราผู้ถูกกดขี่มาตลอดเวลาคือเราผู้ถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอดเวลาคือเราผู้ถูกย่ำยีและกดหัวให้อยู่ต่ำกว่าอำมาตยาธิปไตยทั้งทั้งที่เรากับเขาเท่าเทียมกันตลอดมานี่คือชะตากรรมของคนจนนี่คือชะตากรรมของสามัญชนนี่คือชะตากรรมของประชาชนคนธรรมดาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับผมจึงเรียนท่านว่า วันนี้ต้องสู้ วันนี้ต้องลุกขึ้นมา วันนี้ถ้าไม่สู้ลูกหลานมันก็จะเจอชะตากรรมแบบนี้ วันนี้ถ้าไม่สู้ผลผลิตแห่งชนชั้นล่างก็ไม่สามารถปักดอกไม้เสรีภาพลงกลางประเทศไทยได้เพราะอำมาตยาธิปไตยเขาจะไม่ยินยอม พี่น้องที่เคารพครับ ผมมีเรื่องการต่อสู้เพื่อชนชั้น ผมมีเรื่องการต่อสู้เพื่อปลดแอกเพื่อนมนุษย์ ให้พ้นจากการกดขี่มาเล่าให้ท่านฟัง ในสมัยโบราณ จันทานบางพื้นที่ของประเทศอินเดีย เดินไปไหนมาไหนต้องแขวนหม้อดินไว้ที่คอ เพื่อถมน้ำลายของตัวเองใส่ในหม้อดิน เพราะน้ำลายของจันทานไม่สามารถถมเปื้อนพื้นปฐพีของแผ่นดินเกิดได้ ไปไหนมาไหน จันทานต้องเอาไม้กวาดเหน็บไว้ที่หลัง เพื่อจันทานเดินผ่านพื้นดินใดในหมู่บ้านก็จะต้องเอาไม้กวาดนั้นปัดเพื่อลบรอยเท้าของตัวเอง นี่คือสภาพชีวิตของคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนนอกวรรณะหรือจันทาน พี่น้องที่เคารพครับ ความเจ็บปวดของจันทานมีมากมายเหลือกว่าที่จะเล่าได้ คนจันทานใช้ชีวิตแบบนี้ รับการย่ำยีกดขี่แบบนี้มานับร้อยนับพันปี จนเมื่อห้วงเวลาแห่งการต่อสู้เพื่อเอกราชของประเทศอินเดียของมหาตมะคานธี มหาตมะคานธี สู้ เพื่อเอกราชของอินเดียจากอังกฤษ มิได้สู้คนเดียวนะครับ มหาตมะคานธีมีสหายผู้ร่วมอุดมการณ์ซึ่งต่อมาเป็นผู้นำประเทศเป็นผู้ยิ่งใหญ่มากมายหนึ่งนั้นคือเยวารลาลเนรูนายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดียผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งประชาธิปไตยของอินเดียอีกหนึ่งคือคนที่ผมกำลังจะพูดถึง เขาคือด็อกเตอร์ภีมเรารามชีเอ็มเพชรกะ เขาเกิดในครอบครัวจันทานท่านที่เคารพ เกิดในครอบครัวจันทานผู้ต่ำต้อย พ่อรับจ้างทำงานไปวันๆแต่กัดฟันส่งลูกตัวเองซึ่งเป็นจันทานผู้ได้รับการกดขี่และรังเกียจมาตลอดเวลาให้ได้เข้าเรียนหนังสือ ในตอนเด็ก เด็กชายภีมเรารามชีเอ็มเพชรกะ ไปโรงเรียน โดยไม่ได้นั่งบนโต๊ะเรียนเหมือนคนอื่น ต้องนั่งเรียนกับพื้นต้องปูกระสอบแล้วนั่งเรียน พี่น้องที่เคารพ จะไปหยิบจับสมุดการบ้านสมุดงานส่งครูก็ได้รับการรังเกียจ เด็กชายเอ็มเพชรกะ เพียงแค่ จะไปดื่มน้ำ จากก๊อกน้ำที่โรงเรียนเตรียมไว้ให้ก็ไม่ได้ จะไปแตะแท้งน้ำแตะก๊อกน้ำก็ไม่ได้ ถ้าเด็กชายเอ็มเพชรกาจะดื่มน้ำ ก็ต้องให้เพื่อนซึ่งพอมีความเมตตารองน้ำใส่แก้วแล้วตัวเองแหงนหน้าขึ้นฟ้าอ้าปากให้เพื่อนเทน้ำลงไปใส่ปากนี่คือชะตาชีวิตของชนชั้นที่ถูกกดขี่ แต่เด็กชายพิมพ์เรารามชีเอ็มเพชรกามิได้ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตเด็กชายคนนี้รักดีเฉลียวฉลาดได้ทุนเรียนต่ออังกฤษอเมริกาเป็นด็อกเตอร์พิมพ์เรารามชีเอ็มเพชรกากลับสู่ประเทศอินเดียในที่สุด พี่น้องครับ ในช่วงเวลาการต่อสู้ของมหาตมะคานธี ในช่วงเวลาการต่อสู้ของเยาวรลาลเนรู ในช่วงเวลาการต่อสู้ของโมราจีเดซาย ก็มีช่วงเวลาการต่อสู้ของพิมเรารามชีเอ็มเพชกา เขาเป็นคนเดียว ที่เป็นจันทานแล้วยืนในฐานะผู้นำการต่อสู้คนหนึ่งเขาเป็นจันทานคนเดียวที่กล้าประกาศว่าต่อไปนี้จันทานในประเทศอินเดียจะต้องได้รับสิทธิได้รับเสรีภาพได้รับความเสมอภาค เขาต่อสู้เพื่อจันทานต่อสู้เพื่อเพื่อนร่วมชนชั้นเดินหน้ามาจนถึงวันเวลาที่เขาเห็นว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งเสรีภาพความเท่าเทียมเป็นศาสนาที่จะทำให้มนุษย์อยู่บนผืนโลกอย่างเท่ากัน เขาจึงชวนชาวจันทานทั้งหลายเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธมีคนจันทานพร้อมกันเปลี่ยนนับถือศาสนาพุทธพร้อมๆกับเขาถึง 500,000 คนและขยายตัวเป็นหลายล้านคนแล้วในปัจจุบัน ดร.พิมเรารามชีเอ็มเพชรกา เติบโตในการต่อสู้ทางการเมืองในฐานะลูกหลานจันทานจนอังกฤษมอบเอกราชคืนอินเดีย เยาวรลาลเนรูเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกดร.เอ็มเพชรกาได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วเป็นประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกและฉบับเดียวของอินเดียเพราะไม่มีมหาอมาตย์ชั่วที่ไหนฉีกรัฐธรรมนูญ นี่ คือประวัติการต่อสู้ของชนชั้นล่างสุดชนชั้นที่ไม่มีใครเห็นเป็นมนุษย์ชนชั้นที่เขาเห็นว่าเป็นสิ่งปฏิกูลเป็นสิ่งมลทินของสังคมโลก แต่ พิมพ์เรารำชีเอ็มเพชกาทรนงองอาจในความเป็นตัวเองและกล้าประกาศการต่อสู้เพื่อชนชั้นตัวเองคือชนชั้นจันทานพี่น้องเพื่อนร่วมชาติทั้งหลาย เราท่านหาใช่จันทาน เราท่านต่างเป็นสามัญชนเท่าเทียมกันในประเทศไทยใหญ่ไม่ช่วยกันสู้เพื่อปลดแอกชนชั้นนี้เสียเล่า ใหญ่ไม่ช่วยกันสู้เยี่ยงสามัญชนเยี่ยงคนมีเกียรติยศศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์เล่า และถ้าประเทศไทยจะเปลี่ยนเป็นทุกคนเสมอภาคและเท่าเทียมต้องเปลี่ยนด้วยพลังของประชาชนในวันนี้ พี่น้องที่เคารพครับ เล่าเรื่องการต่อสู้ ของคนจันทานในประเทศอินเดียก็นึกถึงประเทศไทยประเทศไทยมีคนกลุ่มหนึ่งเขานึกว่าตัวเองสูงสุดสูงกว่าประชาชนธรรมดาทั้งที่เป็นสามัญชนด้วยกันเราเรียกว่าจันไร ไอ้จันไรที่อยู่เหนือกฎหมาย ไอ้จันไรที่เบียดบังทรัพยากรของชาติ ไอ้จันไรที่คิดว่าตัวเองต้องถูกตลอดเวลาแล้วใครอยู่ข้างตัวเองผิดตลอดเวลา เพราะฉะนั้น นี่เป็นการต่อสู้ของชนชั้นล่างกับชนชั้นจันไรในประเทศไทย ไอ้พวกจันไรเนี่ย มันกดขี่ ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือตลอดมา ประชาชนลุกขึ้นมาสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของตัวเองสู้อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวสู้อย่างรู้ว่าคนไม่มีเส้นถูกดำเนินคดีต่างๆนานามากมายนี่คือเหตุผลที่เราต้องโค่นล้มวรรณะจันไรในประเทศนี้ สู้เถิดประชาชน สู้เถิดสามัญชนโค่นจันไรสร้างประชาธิปไตยให้แผ่นดิน สู้เถิดสามัญชนทั้งหลาย หากว่าท่านพ่ายแพ้ ฟ้าดินจะได้จารึกว่าครั้งหนึ่งเราได้ต่อสู้อย่างสมเกียรติยศศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ว่าครั้งหนึ่งสามัญชนในประเทศไทยไม่ยอมรับการกดขี่แล้วก็ลุกขึ้นสู้ไม่กลัวแม้ว่าตัวจะตายนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแม้หากว่าเราพ่ายแพ้ แต่หากว่าเราชนะ ความเป็นใหญ่ในแผ่นดินอย่างเท่าเทียมการเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริงการยืนอย่างทรนงองอาจในผืนแผ่นดินเกิดของตัวเองจะเกิดขึ้นรบเถิดเพื่อนร่วมชาติรบเถิดสามัญชนสู้เถิดประชาชนทั้งหลาย